สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของการเปลี่ยนรหัสผ่านในระบบนะครับก็คือ ไฟล์ที่ชื่อว่า change underscore password underscore process php เราจะมาทำการเรียนรู้เทคนิคของการเปลี่ยนนะครับรหัสผ่านในฐานข้อมูล ดังเช่นเว็บไซต์ต่างๆ ที่ได้มีการพัฒนาในเรื่องของ Server Side Script ด้วย PHP ยกตัวอย่างเว็บไซต์ที่เราสามารถที่จะเห็นความชัดเจนได้ที่สุดก็คือ Facebook นะครับ Facebook ก็จะมี นะครับ ฟังก์ชันสำหรับการเปลี่ยนสมาชิกนะครับให้กับสมาชิกทุกคนในระบบนะครับ โดยที่การเปลี่ยนสมาชิกก็จะใช้เทคนิคนะครับ ก็คือจะต้องมีการสร้างหน้าเว็บเพจ ขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เรามีการเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างหน้าเว็บเพจในไฟล์ที่ชื่อว่า change underscore password php นะครับสำหรับการเรียนรู้ กลไกในการเปลี่ยน password ซึ่งก็จะ ใช้เทคนิคที่แตกต่างจากการสร้างหน้าเว็บเพจเดิมเล็กน้อย ก็คือจะต้องมีการ include นะครับในส่วนของการตรวจสอบสมาชิกนั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นครับไฟล์ปลายทางที่เราจะต้องการจะตรวจสอบก็คือ change underscore password process php ที่เราจะได้เรียนรู้กันในขั้นตอนนี้นะครับ จะทำการรับข้อมูลอะไรบ้างนะครับ รับข้อมูลในส่วนของ old password ก็คือ password เก่า new password ก็คือ password ใหม่ และการ confirm password ก็คือการยืนยันการเปลี่ยน password นั่นเองนะครับ เมื่อผู้ใช้งานทำการกดนะครับในส่วนของ input type submit ก็จะทำการส่ง นะครับค่าที่อยู่ในกล่องทั้ง สาม นี้ไปประมวลผลในไฟล์ change underscore password underscore process php นั่นเองนะครับ คราวนี้ครับที่ไฟล์ change password process ก็จะมีกลไกในการทำงานแบ่งออกเป็น ส่วนแรกก็จะเป็นการตรวจสอบ session เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะต้องมีการตรวจสอบ session ภายในระบบของ Member เราก็จะ include ไฟล์ที่ชื่อว่า check underscore session เข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นครับก็จะทำการรับนะครับในส่วนของการโพสต์มาจากหน้าเว็บเพจนะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน string underscore post นะครับ ตามด้วยชื่อของกล่องนะครับ old password และเก็บไว้ในตัวแปร old password เพื่อเป็นการเก็บ password เดิมของผู้ใช้งาน ใช้ฟังก์ชัน string post นะครับ ตามด้วยในส่วนของ new password นะครับสำหรับการเก็บ ตัวแปร new password ก็คือ password ใหม่ที่ผู้ใช้งานทำการป้อนเข้ามานั่นเอง และในส่วนของการ confirm password ใหม่ครับ ก็ใช้ string post confirm new password นะครับ ก่อนที่จะทำการเก็บในตัวแปร con password นั่นเอง ต่อจากนั้นครับก็จะเป็นในส่วนที่ สอง ครับว่าการป้อนเข้ามานะครับค่าว่างหรือไม่นะครับ เราจะทำการตรวจสอบด้วยการใช้ if นั่นเองนะครับ ตรวจสอบจากตัวแปรนะครับ old pass new pass และ confirm password นั่นเองนะครับ ถ้าตัวแปร old pass นะครับเป็นค่าว่าง ทำการ or นะครับกับตัวแปร new pass และทำการ or กับการ confirm password นะครับทำการ or อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ password ใหม่และ password เก่าตรงกันหรือไม่นะครับ ถ้าตรงกันแล้วนะครับ ข้อมูลไม่เป็นค่าว่างนะครับ ก็จะสามารถทำงานในขั้นตอนต่อไปได้นั่นเอง แต่กรณีที่ข้อมูลเป็นค่าว่างก็จะแสดงข้อความออกไปยังหน้าเว็บเพจบอกว่านะครับ field data ไม่ complete นั่นเองนะครับ และทำการ exit ออกไป สเต็ปที่ สาม และสเต็ปที่ สี่สำหรับการ change password process ก็จะเป็นการทำงานกับ เอส คิว แอล นะครับ โดยที่ขั้นตอนที่ สาม ครับ ก็คือนะครับ จะต้องมีในส่วนของการดึงข้อมูลเก่าออกมาตรวจสอบนะครับ โดยทำการติดต่อกับ Database สเต็ปที่ สี่ ก็คือทำการอัปเดตในกรณีที่เป็นจริง และไม่อัปเดตนะครับ หรือว่า exit ออกไปจากโปรแกรมในกรณีที่เป็นเท็จนะครับ เรามาดูขั้นตอนที่ สาม กันก่อนนะครับ ว่าเราจะติดต่อกับฐานข้อมูล และก็ทำการอัปเดตในขั้นตอนเดียวกันได้อย่างไรนะครับ เราจะนำเอาไฟล์ที่ชื่อว่า connect dot P H P สำหรับการเชื่อมต่อกับ MySQL Database Server นะครับ ตอนนั้นครับเราสร้าง เอส คิว แอล หมายเลขหนึ่งขึ้นมานะครับ เอส คิว แอล หมายเลขหนึ่งของเราก็จะทำการเก็บนะครับคำสั่ง เอส คิว แอล ที่จะใช้ในการติดต่อกับฐานข้อมูลนะครับ โดยที่จะทำการค้นหานะครับจากคำสั่ง select นะครับ ค้นหาข้อมูลทั้งหมดภายในตาราง member ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ โดยมีเงื่อนไขของการค้นหาก็คือ where นะครับ เงื่อนไขของการค้นหาจะไปทำการค้นหา user ที่กำลังทำงานอยู่ หรือว่า session ที่กำลังทำงานอยู่นั่นเอง และทำการตรวจสอบนะครับ หรือว่าการ and password ที่ได้มีการรับเข้ามาว่าตรงกับ field password ในตารางของ member หรือไม่นั่นเองนะครับ โดยที่จะทำการตรวจสอบจากตัวแปร old password ที่ได้ทำการรับเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวแปร old password ตอนนั้นครับทำการ query เพื่อที่จะประมวลผลนะครับฐานข้อมูล MySQL ครั้งแรก และเก็บไว้ในตัวแปร result หนึ่งนะครับ ใช้คำสั่ง MySQL D B query นะครับ เพื่อทำการประมวลผลค้นหาข้อมูลนะครับ user และ password จาก field ในตารางของ T B member นั่นเองนะครับ query ชื่อ database และ เอส คิว แอล ชุดแรกนะครับ ต่อจากนั้นครับมาทำการตรวจสอบผลลัพธ์ของการ query ที่อยู่ภายในตัวแปร num ชุดแรกนะครับ ด้วยคำสั่ง mysql num row นะครับทำการนับ record ว่า record ที่ประมวลผลจากการ query ที่อยู่ภายในตัวแปร result หนึ่งนะครับมีค่าเป็นอย่างไร กรณีที่เป็น ศูนย์ ก็คือไม่มีข้อมูลที่เราต้องการค้นหาอยู่นะครับ แต่กรณีที่เป็น หนึ่ง เราก็สามารถทำการอัปเดตต่อไปได้นั่นเอง เราก็สร้างเงื่อนไขสำหรับการอัปเดตขึ้นมานะครับ ถ้า num ชุดแรกนะครับ num หนึ่งหมายหมายความว่านะครับภายใน record ที่เราประมวลผลครั้งแรกนะครับ กรณีที่เป็น ศูนย์ ก็จะบอกว่า password not correct และจบการทำงานของโปรแกรมทันทีนะครับ แต่กรณีที่ สามารถที่จะอัปเดตต่อไปได้นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของ เอส คิว แอล ชุดที่สองนะครับ ก็คือทำการอัปเดตนั่นเองจากคำสั่ง MySQL นะครับ MySQL ก็จะมีการอัปเดตนะครับ อัปเดตตารางที่ต้องการนะครับ ตำแหน่งของ field ที่ต้องการจะอัปเดตก็คือ field password นะครับ ค่าที่ต้องการจะอัปเดตก็คือ new password และตำแหน่งนะครับที่จะอัปเดตอีกที่จะเช็คอีกครั้งหนึ่งก็คือ username นะครับ โดยผลลัพธ์ของการอัปเดตนะครับ จะเก็บไว้ในตัวแปร result สอง นะครับทำการยิง เอส คิว แอล เข้าไปครั้งที่ สอง ใน Database นะครับ Database Test ของเรา แล้วก็ เอส คิว แอล ชุดที่ สอง ที่เรายิงเข้าไปก็คือการอัปเดตนั่นเอง และผลลัพธ์ของ เอส คิว แอล ชุดที่ สอง ครับ ก็จะบอกว่า complete หรือ fail นะครับ สร้างเงื่อนไขขึ้นมานั่นเอง ก่อนที่จะปิดการเชื่อมต่อใน MySQL Close นะครับ เพราะฉะนั้นครับกลไกในการที่เราจะอัปเดตข้อมูลใน Database นะครับ อันดับแรกเราจะต้องมีการนะครับตรวจสอบข้อมูลในฐานข้อมูลหรือว่าภายในตารางที่เราต้องการจะอัปเดตก่อน ต่อจากนั้นนะครับเราตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลนั้นตรงกันและสามารถที่จะอัปเดตได้ เราก็ทำการอัปเดตเข้าไปนะครับ นี่ก็คือกลไกที่เราจะอัปเดต Database ของ MySQL นะครับ โดยที่เราอาจจะต้องมีการสร้างการตรวจสอบขึ้นมานะครับ จากการเช็คเงื่อนไขในหน้าเว็บเพจที่เราได้รับมานะครับ เราสร้างการตรวจสอบกรณีที่เป็นค่าว่าง หรือว่าการไม่ตรงกันนะครับ เราก็จะยังไม่ connect กับ Database แต่กรณีที่ไม่เป็นค่าว่าง เรามีจำนวนของตัวแปรพร้อมที่จะตรวจสอบแล้วนะครับ เราก็เริ่ม connect นะครับ เมื่อเราเริ่ม connect แล้ว เราก็เริ่มทำงานใน step ของ เอส คิว แอล ก็คือจะต้องมีการ query และตรวจสอบผลลัพธ์ของการ query นะครับ หรือว่าการประมวลผลของ เอส คิว แอล ที่ทำต่อ Database นะครับ ถ้าเป็นจริงเราก็ทำงานต่อ ถ้าเป็นเท็จเราก็ exit เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนการค้นหาด้วยการใช้คำสั่ง เอส คิว แอล ได้ตามความต้องการ และนำเอา pattern ของการ query และการตรวจสอบจาก MySQL ดี บี Query MySQL num row เข้ามาใช้งานนะครับ ตรวจสอบผลลัพธ์ของการ query เพื่อที่จะทำการอัปเดตต่อไปได้นะครับ ในกรณีที่เป็นจริง แต่กรณีที่เป็นเท็จเราก็สร้างเงื่อนไขแล้วก็สั่งให้ exit กรณีที่เป็นจริงเราก็ทำการอัปเดตด้วยการยิงชุดคำสั่งของ เอส คิว แอล ชุดที่ สอง เข้าไปในฐานข้อมูล MySQL ดี บี Query นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะตรวจสอบผลลัพธ์ ยืนยันว่าเปลี่ยนได้หรือไม่นะครับ หรือว่าเปลี่ยน password fail และทำการปิดการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนการทำงานของไฟล์สำหรับกลไกในการเปลี่ยน password นะครับ ของระบบ Member ครับ ขอบคุณครับ